สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีธนูนะ วันนี้เราอยู่กันกับหัวข้อ topic นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ กึ่งๆแบบ เซอร์ไพรส์นิดนึงอ่ะแบบเกิดขึ้นแบบที่ไม่ทันตั้งตัวในช่วงเวลานี้ จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ เพื่อนๆแบบว่าตั้งความ คาดหวังในเรื่องราวของความรักหรือว่าข่าวดีเรื่องความรักไว้อย่างไรบ้างเอ่ยในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าพลังงานนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้จะ เป็นประมาณไหนยังไงบ้างนะคะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกัน พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ค่อนข้างตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ โอ้โห พลังงานชาวธาตุไฟตัวตนของคุณในเวลานี้ ปังซะยิ่งกว่าปังอีกนะคะ ไม่เหมือนแบบในหลายๆคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เลย พอเริ่มมีพลังงานความสุขแล้วอะไรหลายอย่างมันดูแบบว้าวมากๆ ตอนนี้แฮปปี้มากขึ้นปะ หรือว่ามีความสุขมากขึ้นไหมในเวลานี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 7 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน 2 ถ้วย มีพลังงาน Queen of Cups ราชินีถือถ้วย มีพลังงาน 1 ไม้เท้าขึ้นมา โอกาสในช่วงเวลานี้มองว่าชาวธาตุไฟน่าจะได้มีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยในเวลานี้นะคะ มนมองว่ามีลักษณะของพลังงานที่เป็นรูปแบบของความรักอะ ความรักเข้ามาทักเข้ามาทายนะคะ แล้วก็เป็นในเวที่แบบคุณรู้สึกว่า คุณรับรู้ได้ถึงพลังงาน ความใส่ใจ เป็นพลังงานการแสดงออกในเรื่องราวของความรักที่มันก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็มีความชัดเจนอยู่ หรือว่าในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าคุณมองหาความรักความสัมพันธ์ที่แบบ เข้าใจกันจริงๆ แบบเข้าใจกันได้ แบบแฮปปี้ มีพลังงานอะไรที่แบบเอ้ยมัน เป็นเวที่ดูว่าใส่ใจนะ เป็นเวที่ดูว่าแบบ เทคแคร์นะ แล้วก็เป็นคนที่มีอะไรเหมือนๆกันกับคุณน่ะ มันจะต้องมีจุดที่รู้สึกว่าคลิก รู้สึกว่าลงล็อก รู้สึกว่า มันมีเรื่องราวที่แบบไปด้วยกันได้ คลิกกันลงล็อกลงรอยประมาณนี้นะคะ มันมองว่าคนคนนี้นะ คือแบบเป็นคนที่แบบ พูดคุยกับคุณได้ในหลาย ๆ เรื่องอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าสิ่งที่ชอบเป็นแบบ สิ่งที่มี passion ร่วมกันและกันก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้อย่างไรอีก พลังงานเป็นอย่างไรอีก คือมนมองว่าบางคนเนี่ยได้มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ คือ ต้องบอกว่าโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้เยอะ เยอะมากเหมือนกันไพ่ขึ้นพลังงาน7ถ้วยเลย โอกาสทางความรักหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นโอกาสเข้ามาให้คุณได้ เลือกสรรได้ทำอย่างนู้นได้ทำแบบนี้นะคะ มันอยู่ในเวที่แบบค่อนข้างที่จะโอเค อยู่ในเวที่จะแบบ happy อะประมาณนี้ เรารู้สึกว่ามันเป็น way ที่ตัวคุณรับรู้ได้ แล้วมันมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นนะคะกับตัวคุณในช่วงเวลานี้ด้วย ถามว่าทิศทางพลังงานมันแบบ มีโอกาสที่จะแบบเป็นไปยังไงเหมือนว่าพลังงานในตอนนี้คุณ happy คุณมีความสุขมันมีพลังงานความพึงพอใจแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้นะมนมองว่าชาวธาตุไฟอยู่ในจุดที่แบบว่ากำลังพิจารณากำลังตัดสินใจนะคะที่จะเลือก choice หรือว่าตัวเลือกต่างๆที่เข้ามาเนาะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร คือขอใช้เวลาหน่อย ขอใช้เวลาในการพินิจพิจารณาโอกาสหรือว่า choice ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่อยากที่จะรีบร้อนแล้วแบบเอ้ยรู้สึกว่าเลือกพลาดเลือกผิด ประมาณนี้ เพราะมนว่า บางคนก็อาจจะมีสถานการณ์ความรักที่แบบ มันไม่ได้ดั่งใจเรามาก่อนหน้านี้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าแบบเรารีบร้อนในการเลือกเกินไป เหมือนว่าดูว่าในช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ในการพิจารณาช้อยหรือว่าตัวเลือกต่างๆนะ ทีนี้ล่ะ มองว่ายังไง เปิดโอกาสแน่นอน อุ๊ยไม่เหมือนพลังงานก่อนหน้านี้นะ รู้สึกว่าเปิดมาหลายคลิปก่อนหน้านี้พลังงานชาวธาตุไฟออกแนวจะแบบ healing แบบว่าแบบพักกายพักใจก่อนในระยะหนึ่งอะนะคะเหมือนว่าตอนนี้จะอยู่ในจุดที่แบบเริ่มพร้อมแล้วไหมแบบว่าเริ่มที่จะเปิดใจได้แล้วคือแบบ ไม่ได้ไปกลัวความรักมากมายแล้วอะหรือรู้สึกว่าถ้าความรักที่จะเข้ามาดีก็พร้อมที่จะเปิดใจแต่ว่าตัวคุณขอ ใช้เวลาในการศึกษาในการเรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามา อย่างจริงๆจังๆซะก่อนนะคะเพราะบางคนเรารู้สึกว่า คุณมองว่าตอนนี้อะไรก็ถูกใจอะไรก็อาจจะ พึงพอใจอะเนาะเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเขากำลังจะทำคะแนนเพื่อที่จะพิชิตใจคุณประมาณนี้นะอะคุณก็อยากรู้ว่าตัวตนจริงๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่าถ้าในส่วนของพลังงานนะคะ ลักษณะเนาะของคนที่ เขา จะเข้ามานะคะหรือว่าข่าวดีเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยแต่มนพอจะรับรู้ได้แล้วแหละว่าช่วงเวลานี้พลังงานมันดีอ่ะคือคุณมีอะไรให้พึงพอใจมากมายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วตัวเราเองก็รู้สึกว่า เออมัน happy นะมันตอบโจทย์มากๆเลยเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่โอเคนะ เออถ้าพลังงานมันขึ้นมาแบบนี้เราก็แบบอ่านได้แบบสบายใจมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องมีเรื่องอะไรที่คุณคิดมากในเวลานี้เท่าไหร่ คือโอกาสโอกาสโอกาสและโอกาสจริงๆที่กำลัง เข้ามาทักเข้ามาทายคุณ ในเวลานี้อย่างหนักหน่วงมากๆเลยทีเดียวค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยพลังงานนะคะ ข่าวดีนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยพลังงานคืออะไรยังไงจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน8ดาบนะคะคนถามถึง topic ข่าวดีนะจ๊ะ Six of Cups มีไพ่1ดาบมี Temperance เนี่ยค่ะ ข่าวดีไหมเนี่ยบางคนเนี่ยมนต้องบอกว่า สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้โอกาสหนึ่งในนั้นน่ะใน choice ในตัวเลือกที่แบบคุณมีเต็มไปหมดเลยอะ คือมีพลังงานคนเก่าๆด้วยนะมีพลังงานคนที่เขาแบบ จะใช้คำว่าอะไรคนที่จบกันกับคุณไปคนที่คุณเคยคุ้นเคยหรือรู้จักมาก่อนหน้านี้ก็ได้ถ้าไม่ใช่แบบคนเก่าจ๋าเลยคนเก่าที่เป็นแบบ พลังงาน ถ้าไม่ใช่พลังงานคนเก่าที่เคยคบเคยคุย หรือว่าเคยดีลกันแบบนั้นมนก็มองว่า เป็นพลังงานคนที่คุณอาจจะรู้จักมาก่อนหน้านี้เพื่อนเก่า เป็นพลังงานของคนที่อาจจะอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเดียวกันกับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าช่วงเวลานี้อาจจะมี เรื่องราวที่ทำให้เราได้นึกถึงความทรงจำดีๆหรืออาจจะหมายถึงถ้าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะ มนก็มองว่าเป็นคนที่น่ารักใส่ใจ take care ดูแลเป็นบรรยากาศความแบบ น่ารักที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานเป็นอย่างไร คือรู้สึกว่าข่าวดีที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคุณจะได้ clearing กับพลังงานปัญหาอะไรหลายอย่างเลยอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเคยเป็นข้อจำกัดของฉันจ้ะก่อนหน้านี้อันนี้คือพลังงานข้อจำกัดในชีวิตเลย ก้าวข้ามแบบไม่ได้สักทีรู้สึกว่ามันติดอยู่ตรงนี้แหละในการที่แบบโอกาสดีๆอะไรหลายอย่าง ก็เข้ามาในชีวิตแต่ว่าเรายังแบบไปต่อไม่ได้ทำไมติดอะไรนะคะกำแพงในความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้มนว่าเฮ้ยณจุดนี้จ้าข่าวดีนะคะมองว่ามันจะมีการสละได้มองว่ามันจะมีการแบบก้าวข้ามผ่านจุดที่เป็นข้อจำกัดข้อลิมิต ของคุณมาก่อนหน้านี้อะไรที่มันจำกัดคุณไว้นะคะ ก็มองว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ มองว่าเป็นพลังงานที่ดีเลยข่าวดีนะคะ คือมันจะเป็นแบบนี้เลยที่คุณแบบ ไม่ทันตั้งตัวหรือมันอาจจะเกิดขึ้นแบบเร็วกว่าที่คุณคาดไว้ คุณคิดไว้นะคะ ประมาณนี้ ก็มองว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะจ๊ะ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่เป็นข้อจำกัดของเราเหรอ <laughs> ที่เรายังโสดมานานขนาดนี้ ลองคิดดูนะมันว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะลุยกับ สนามความรักแล้ว คือไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงขนาดแบบ ต้องต่อสู้ต้องอะไรขนาดนั้น แต่มันต้องบอกว่าพอเรา เอาใจลงไปเล่นแล้วหรือว่า จะเริ่มต้นความสัมพันธ์สักอย่างหนึ่งอะมนว่าแค่เปิดใจบางทีมันก็เป็นเรื่องยาก ถ้าบางคนเขาเจอกับสถานการณ์ที่มันเหมือนกับ มันหนักหน่วงมาเนาะ ทางความรู้สึกมาเนาะ มันเจ็บมาเนาะ แบบ เฮ้ย พอมาทรงนี้แบบถอยก่อนดีกว่า มาทรงนี้ เอ้ย ถอยก่อนดีกว่า ทั้งที่จริงๆเราก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบ จริงๆแล้วมันจะเป็นยังไง เป็นในรูปแบบไหนอะนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าพลังงานนะคะ ทิศทางนะคะ หรือว่าคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นใครนะ ดูแล้วว่าน่าจะมีคนเข้ามา แล้วก็มีพลังงานคนเก่า มีคนที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวอะไรต่างๆ ในการที่แบบจะเข้ามาพัฒนาตัวตน พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย อุ๊ย พลังงานของคนที่เข้ามาอาจจะเป็นเคยมีแบบประเด็นอะไรกันหรือเปล่า บางคนนะคะ มีคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ สูงกว่าคุณด้วยนะคะ ประมาณนี้ ลักษณะพลังงานเหรอ มนมองว่าเป็นคนที่เขา อาจจะเคยมีประสบการณ์ มีความเศร้า มีความเสียใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้ เพราะว่ามีพลังงานสามดาบขึ้นมาเนาะ มันเหมือนเป็นเรื่องราวของความผิดหวัง ความเสียใจที่เกิดขึ้นนะคะ ในเวลานี้นะคะ สำหรับตัวคนคนนี้นะ แล้วก็ มองว่าเป็นทิศทางเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับ เขาเป็นคนหนึ่งที่น่าจะมีความมั่นคงในชีวิตนะ หรืออยู่ใน ตำแหน่งที่แบบค่อนข้างโอเค การงานมีความมั่นคง อาจจะทำงานในแบบ งานที่มันดูมีความมั่นคงอะกับชีวิตอะนะคะ อาจจะไม่ใช่สายฟรีแลนซ์ขนาดนั้น แล้วก็เรารู้สึกว่า เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีภาวะความเป็นผู้นำ สำหรับคนที่เขากำลังจะ เข้ามาเนี่ยนะคะ มีภาวะความเป็นผู้ใหญ่ มีภาวะความเป็น ผู้นำให้กับตัวคุณได้ ทีเนี้ยมันก็มองว่าอาจจะเป็นข้อดีนะ เพราะว่าทีเนี้ยเราถามถึงข่าวดีใช่ปะ แล้วก็คนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย บางทีอะเรารู้สึกว่า ถ้าบางครั้งในสถานการณ์บางอย่างอะค่ะ ชาวธาตุไฟมีความลังเลใจในความรู้สึกนะ เพราะว่าถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วแบบ มันมั่นคงชัดเจนอะ มันก็เป็นโอกาสเป็น choice ตัวเลือกที่ดีนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ฉันก็แบบเปิดใจได้ง่ายกว่าคนที่แบบเอ้ยมาแล้วลังเลสงสัยแบบ กังวลกังวลเหมือนกันกับคุณประมาณเนี้ย เออ ประมาณนี้เลย อ่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะจ๊ะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา ต่อจากนี้ค่ะ เหมือนเขาผ่านกระบวนการการ healing การฟื้นฟูใจมาด้วยนะ คนคนนี้อาจจะดูนิ่งๆ ดูแบบ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเบรกหรือว่าเคยชะลอความสัมพันธ์กันไปไหมอะก่อนหน้านี้นะคะ เออ มันเหมือนมีการชะลอการเบรกความสัมพันธ์กันไปได้ด้วยนะ พลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไง คือรู้สึกว่าบางคนน่ะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ เออ ถ้าไม่ใช่ choice ไม่ใช่ตัวเลือกที่เขาอยากจะ โฟกัสจริงๆนะคะมนว่าคนคนนี้เขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเลยนะ แต่มนว่าพอเป็นคุณ คุณน่าจะเป็นโอกาสทางความรักที่ตัวเขาแบบ เออ อยากที่จะแบบ เข้ามาทำความรู้จัก อยากที่จะเข้ามาพูด อยากที่จะเข้ามา คุย อยากที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วเอออยากไปต่อกัน หรือว่าอยากเข้ามาแบบ เป็นพลังงานที่มันต่อติดกันอะอย่างที่บอกเป็นพลังงานความสุขความพึงพอใจที่เกิดขึ้นนะคะ ในรูปแบบความสัมพันธ์นี้คือมันจะมีพลังงานความน่ารักแหละเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมว่า เออมันในรูปแบบไหนมันยังไงอะ ประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้ความรู้สึกที่มีต่อชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานความคิดความรู้สึก The Devil คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขาไหมเนี่ยอุ๊ยบางคนเป็นพลังงานคนเก่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออคุณเติมเต็มเขาได้ให้พื้นที่ safe zone ให้พื้นที่สบายใจ แล้วคุณเป็นคนที่ปล่อยวางกับปัญหาได้ดี ไม่ได้เอาปัญหามารบกวนจิตใจมาคาราคาซังความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คือถ้ามีแนวทางอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ใจเย็นแล้วก็พูดคุยกันได้ประเด็นปัญหาอะไรต่างๆ ทุกๆแบบ ทุกๆประเด็นปัญหาเลยจริงๆที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างอีกเนาะคือต้องบอกว่า ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะเพื่อนๆเออเหมือนว่าเขาน่าจะประทับใจในการที่แบบคุณมีเสน่ห์คุณดู เป็นคนที่มีความน่าค้นหาดูแบบเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกแล้วเป็นพื้นที่แบบสบายใจอะคุยกับคุณแล้วแบบ มันมีแต่ความรู้สึกดีรู้สึกสบายใจประมาณนี้นะอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติมเนาะ พลังงานเพิ่มเติม ขอดูหน่อยว่า ทิศทางนะคะ หรือว่า outcome ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ชาวธาตุไฟข่าวดีของคุณเนี่ยนะ ทิศทางเป็นยังไง อุ้ย สี่ไม้เท้าจ้า สี่เหรียญนะคะ มันจะมีการต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคง คุณจะพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยความละเอียด ด้วยความรอบคอบมากยิ่งขึ้น มนมองว่าประเด็นอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักตาม topic นะ มันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังอย่างที่ตั้งใจ มีเกณฑ์ที่จะเป็นการเริ่มต้นพลังงานเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานแบบนั้นเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้ ประมาณนี้เลย ก็มีความรู้สึกว่าก็เป็นพลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวจ้าทุกคน คือเรารู้สึกว่าตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่แบบหัวพลังงานนี้ หรืออาจจะเป็นพอ topic ปะ <laughs> topic มัน sharing เป็นในเรื่องของข่าวดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วทีเนี้ยรู้สึกว่าเปิดมามันก็มีความสอดคล้องกับพลังงานตัวตนของคุณ พลังงานดีๆ มันแบบกำลังมาแล้วอะ มันแบบได้ feel นั้นมากๆ บางทีอะเราเปิดไพ่มา บางอย่างมันก็อาจจะไม่สอดคล้องใช่ป่ะ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่าไล่เรียง story มา มันก็มีเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆค่ะ อยากให้ลองเปิดใจดูเนาะ บางทีอะถ้าเราเชื่อมั่นหรือว่าเราอยากที่จะดึงดูดพลังงานดีๆ แล้วตัวเราอะส่งสารส่งพลังงานดีๆออกไปนะคะ แม้ว่ามันจะเยอะจะน้อยจะมากยังไงก็แล้วแต่เหมือนว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆ คนรอบตัวคนรอบข้างเขารับรู้ได้ถึงพลังงานนั้นเนาะ ยกตัวอย่างเช่นแบบ เวลาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยวันเนี้ย <laughs> นอนไม่พอแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดแบบเอ๊ยยังไงอะไม่มีความสุขเลยในการที่จะต้องแบบลุกขึ้นไปทำงานหรือว่าลุกขึ้นไปทำ activity อะไรต่างๆที่เป็นแบบไฟบังคับของเราอะแต่ทีเนี้ยพอวันไหนที่เรารู้สึกว่า happy ใช่ปะคุณลองสังเกตว่าแบบบรรยากาศรอบตัวคุณมันก็ดีขึ้นไปด้วย บรรยากาศมันดีขึ้นหรือว่าพลังงานของคนรอบข้างคุณอะคุณจะรู้สึกแบบ happy มากขึ้น คือกินอะไรก็อร่อย คือแบบไปเจอใครก็อารมณ์ดี หรือแม้แต่ในช่วงที่เรามีความรักที่ดี หรือว่าช่วงที่เรามีพลังงาน mood ดีๆ นอนหลับกินอิ่ม ฟังเรื่องราวดีๆมา มนรู้สึกว่าคุณ ลองรู้สึกไหมว่าแบบว่า เอ้ย ตัวเราแบบ happy มากขึ้นนะ ถ้าเทียบกับตอนที่เราฟังข่าวสารแบบ มีพลังงานลบเต็มไปหมดเลย แล้วก็นอนไม่พออีกนะคะ เชื่อเลยว่าเพื่อนร่วมงานก็คงรับรู้ได้ถึงพลังงานรังสีของคนที่แบบ ไม่ happy อะ ไม่มีความสุขต่อให้เฮ้ยอาหารในวันนั้นน่ะ ข้าวเช้ามันก็ความอร่อยเท่าเดิม แต่ mood หรือว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวมันมีการแบบ ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงไปแน่นอน มันขึ้นอยู่กับบรรยากาศ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราเลยนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเราที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ถามว่ามันมีผลขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน มันบอกเลยว่ามันมีผลนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้รับพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปจริงๆนะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูคำแนะนำนะ มีชาวเมถุนนะคะ ชาวพฤษภนะคะ พลังงานมังกร แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ มนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกหรือว่าแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างจ๊ะ จริงๆมันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วนะ คำแนะนำก็มีความสุขค่ะ นี่เก้าถ้วย ไปต่อค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ แล้วก็เป็นพลังงานของโอกาสความมั่นคงที่เกิดขึ้นความรู้สึกนะคะ ค่อยๆใช้เวลาในการดูไปสม่ำเสมอเรียบง่าย ดูไปที่ความมั่นคงว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยตอบโจทย์คุณจริงๆไหม เรารู้สึกว่า เน้นไปที่ความสัมพันธ์ที่มันเรื่อยๆ ไม่หวือหวาอะไรแต่มั่นคงนะคะอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมี energy หรือพลังงานอะไรส่งตรงถึงคุณบ้าง อุ๊ย บางคนแบบติดอยู่กับความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างอยู่ไหมช่วงเวลานี้ปล่อยวางเลย relax relax ค่ะ เชื่อว่าคุณจะคู่ควรกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ choice อันไหนไม่ใช่ตัดได้ ไม่ต้องไปเสียดาย คุณมีสิ่งที่คู่ควรรอคอยอยู่แล้วนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ